ครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคกะ อยู่ที่วัด บุรพารามครับวัดหลวงพี่ตงนะครับ มาตามแนวทางฮานอยไปฝากพี่น้องครับ ตัวเลขฮานอยก็อยู่ท้ายคลิปนะครับ พี่น้องเด้อไปเบิ่งเอาครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันครับก็ จังไดก็ให้พี่น้องไปวิเคราะห์เอาแต่เมื่อวานนี่เข้าครับฮานอยครับ285กับ12ครับมื้อนี้285กับ12นะครับฮานอยมื้อนี้ครับ อย่างไรก็ตามส พาโชคมาเบิ่งนะครับเด้อไปเบิ่ง ฮานอยอยู่ท้ายคลิปครับ
ให้ได้มา แม่นแก้วสำเร็จแนว นกตังว่าสักมหา สมบัติล้ำนำส่องให้ครอบครองนำส่องให้ได้ครองนำส่องทั้งครอบครอง
เจ้า ได้กระทำ และสั่งสมมา ตั้งแต่ภพอดีตชาติ
โอ้องค์ แม่ธรณีเพิ่นมาใหม่ก็ย้อนเพิ่นผู้งามก็ดอละแม่นี่เนาะ
คืองามโพดงามเหลียแต่พ่อแม่พี่น้อง
ทีมผู้มันมีโชค
อ๋อผู้เพิ่นมีโชคเพิ่นไอ้
ครับ
แม่นางธรณีน้อยผม องค์ นี่นะมาเด้อค่ะสวย
โอ้ร่วมญาติตัวนี้ร่วมญาติที่ถ้ำ ญาติอาจารย์นำ
เป็นยังไงสวย
หลายปานใดจ้า
โอ้คือสวยแท้นี่แม่สวยอีหลี
สวยน่ารักปากนิดจมูกหน่อยตาโต
ไปยังว่านั่น พาเพิ่นแล้วพากันไปหา
อันเพิ่นยืนหลายอย่างเพิ่นเมื่อยหลายปีหลายฝ่าหลายปีแล้ว
เดี๋ยวพากันหิวข้าวอยู่เห็นหน้าคือเห็นหน้าเพิ่นห่ม
เพิ่นนั่งนั่ง
ก็เลยเอาเพิ่นมานั่งนำซั่นเนี่ยเพราะว่า
เพิ่นยืนแล้ว
ย่ามเพิ่นยืนเมื่อยไงเพิ่นลงมานั่ง
เพิ่นมานั่งเพราะเพิ่นได้ลงมานั่งนำแม่
ดีใจ
เออนี่เป็นตาหักสวยทั้งสวยทั้งน่ารักอีก
อืม
อันเพราะว่าแม่นวลบ่อยู่ก็เลยบ่ได้ให้แม่นวลเป็นเจ้าภาพนะ กับ FC ทั้งหลายนั่นล่ะจ้าอยากให้เป็นเจ้าภาพร่วม
ครับสาธุสาธุอนุโมทนาบุญน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
วันนี้สิได้หลายอยู่ดอก
แม่นจ้า
โอ้ยสาธุเด้อสาธุ
มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่แน่อยู่วัดเฮานี่มื้อนี้
อันมื้อนี้อันพ่อเราถามว่ามื้อนี้เฮ็ดอีหยังแน่
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังจ้ามีแต่ไหว้
อ๋อ
ไหว้ปู่ไหว้แม่ธรณีซื่อๆ
ครับ
ไหว้เพิ่นขึ้น
ไหว้ขอบคุณที่ว่าเพิ่นให้
ครับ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 โอ้ยก็จะดีใจน้ำดีใจน้ำพี่น้ำน้องเฮาเนาะ
จ้าเฮ็ดน้ำพอเพิ่นให้เศร้าโซ่ให้ลาภก็เลยไหว้ขอบคุณ
ครับ ครับครับครับเพิ่นเป็นหยังคือส่องทางนี้ไปจังได๋เนาะนี่โทษเด้อโอ้เพิ่นถึกเลขครับ
เรามาป้อนใส่
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับค่าน้ำมันมาสั่น
อืม
ทะเบียนค่ะเฮ้ยเบิ่งเลขท้าย
เบิ่งเด็กไทยนี่ครับนี่นะครับผู้เราโชคดีนะครับแล้วก็ให้ค่าน้ำมันค่าอันน้ำจิตน้ำใจค่ากาแฟนะครับมีหยังล่ะครับเนี่ย
เลขท้ายเห็นท้ายสอง
016
6กับ9ตัวเดียวกัน
ร้อยเท่าพัน
061
ให้ได้100 ล้านนะครับเด้อครับ
ครับ
ให้ได้
มาแต่ไสเนาะครับเนี่ย
มาแต่บ้านผือค่ะ
โอ้มาแต่บ้านผือครับ
เพิ่นโชคมานหลายบ่ค่ะทั้งมันถือค่ะ
ค่ะบ่ค่ะบ่มีผู้ใดพอดีเขาติดตาม YouTube
อืมครับ
จนเที่ยงเราค่อยเปิดเบิ่งเพราะว่าช่วงนี้งานหลาย
ครับผม
จนเที่ยงแล้วบ่ครับ
แม่นค่ะจนเที่ยงแล้วเปิดเบิ่งก็เลยอ๋อสั่นก็เลยซื้อไป
อืม
ก็ได้
ครับพอดีตัวเปิดเที่ยงเปิดเที่ยงอะเนาะ
จ้าได้ของ
เก้าดี
พอได้กินในท่าน
<laughs>
มันเจ็บหนักมา2 งวดแล้วเด้
ครับครับ
ก็เลยแผ่วๆเลย
ดีใจนำ
จ้าจ้าจ้า
เนาะ
ดีใจน้
ก็เลยมาอันเฮ็ดบุญนำพระอาจารย์ค่ะ
ครับผมโอ้ยดีใจน้ำครับ
วัดหลวงปู่พิบูล
ครับ
ครับผมครับผม
เอาให้โชคให้มานเด้องวดที่มา
ครับ
ให้มานจังซี่เด้อค่ะ
ครับให้ลำลำเรื่อยเด้อครับเด้อครับ
ก็ให้โชคให้มานเบอร์
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บุญพลาค่อยได้มาพ้อกัน
ครับผมสาธุสาธุครับ
ไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ ที่จะมาพบกันต้องมีบุญวาสนาถึงได้
ครับผม ครับผมครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้าเฮ็ดบุญร่วมกันมาจ้า
เอางวดสิมาให้ได้รับข่าวดีเด้อให้ได้บางหันได้290,000งวดนี้งวดสิมาเนี่ยให้ได้
2 ล้าน
2 ล้าน 9
สมพรปาก
สาธุ
ได้รางวัลที่หนึ่งโลด
เอารางวัลที่หนึ่งหลบยังได้หลายเนาะครับเนาะ
ขอบคุณมากมาก
ได้ยิน
ครับผม
จังซี่ก็ดีใจนำเด้อ
มานำกันจะคนเหรอครับ คุณ FC ครับ
พ่อ
ครับพ่อบ้านนะครับ
ครับครับ
มาโดนแล้วบ่นี่
มาโดนเติบแล้ว
เกียบบ่เห็นหน้ากันนะบัดนี้พวกผมบัด
เพราะว่า
จังไดบ่
ไปวัดบ้านแท่นนี่ค่ะไปแวะ
วัดพระแท่นครับ
หลวงปู่พิบูล
ครับวัดพระแท่นครับผม
ก็มาไอ้ได้นำหลวงพี่โต้งเนี่ยแหละ
ครับ
ครับผม
ท่านได้ถามเราไปเราฝันเราหยังไป
เรา เราก็ว่าบ่ทันได้คัดกระดอกเดียวใกล้ฮอดมือก่อน
ค่ะ
แต่ว่าเราว่าเราคิดว่าเต็มร้อยแล้วซั่นบัดนี้
เต็มร้อยแล้ว
ก็ได้เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ ถามเราแล้วเราว่าเต็มร้อยแล้ว
ครับ
เราก็บ่ทันปล่อยเนาะค่ะ
ซอกสอดเลยว่าซั่นเราว่า
เราก็บ่ทันปล่อยเพื่อมาความมั่นใจใกล้ๆ
เรามีใบๆอิหยังให้แม่
เราว่าวันที่
แล้วใบบ่ค่ะ
บ่ค่ะมีแต่เราว่าวันที่
29ครับ
26
26บ่ครับ
26 27 28เราสิเฮ็ดว่าซั่นค่ะ
ครับผม
เฮ็ด3มื้อ
โอ้3มื้อครับ
ค่ะ3มื้อต่อกันว่าซั่นค่ะ
26 27 28 3มื้อ
26
ค่ะเราสิเฮ็ด3มื้อคือจังหวัดบางนึงเราก็ว่าเฮ็ด3มื้อ
แม่น
จ้ะ
ครับ
เราเฮ็ดยามใดก็ได้ตัวเก่า
นั่นล่ะเราก็สิซื้อนำเราเราก็ว่าเฮ็ดยามใดก็ได้ตัวเก่าเฮ็ดยามใดก็ได้ตัวเก่า แล้วงวดนี้เราก็ว่า
ดีใจนะที่โชคมานก็ได้เนาะค่ะ
เราก็บ่ทันบอกดอกมันบ่
ค่ะยังบ่ทัน
บ่ทันบอก
เราบอกท่านบอกแก
รอวันที่
เราก็ว่าแบบนี้
26
แต่ใดเนาะ
มีแต่เราว่าวันที่26 27 28เราก็สิเฮ็ด
เอาสรุปแล้วตัวเลขเราบ่ท่านใดๆเนาะบ่ท่านได้ปล่อยแต่ว่า
ถามเราหันเรายังบ่ทัน
ก็มีได้ยินแว่วๆมาว่าเพิ่น
แต่ว่าเราว่าเราฝันดีดีงวดนี้
โอ้งวดนี้เนาะค่ะ
เราฝัน
โอ้ขันเราฝันดีแม่นเหรอนี่ครับ
เดี๋ยวเฮาไปฟังจากปาก
จ้า
อาจารย์
เราว่าเราฝันดีแล้ว
คือจังหวัดวังนึงเราฝันดีทีเดียวครับเคยเลี้ยวเงินมาส่งนะครับ
จ้ะ
เราฝันว่าเงินนี่เราก็ว่าเคอรี่คน
คนเงินมากครับ
เงินมา
เปิดรถแล้วบึ้มลงมาเลยมัน
ครับผม
มันไหลเลยเนาะ
บัดนี้เงินสิไหลเข้าวัดเฮานะแม่เพิ่นก็สิเว้าจังซี่ตลอด
งวดนี้เราว่าเอางวดว่าหันเราว่าอันนี้ก็ไปเก็บเห็ดเป็นบ่
ค่ะ
เก็บเห็ดได้เต็มกระตางวดนี้เราว่าเห็ดเต็มวัดเลยว่าซั่น
โอ้สาธุโอ้ย
จ้าระวังสั่นละ
ให้ FC เฮาถือนำหลายๆเนาะค่ะสิได้มาสร้างบุญสร้างวัดซอยเล่าหรือตูน
ที่มาสร้างซอยเราจ้า
เล่าเนาะ
ได้มาร่วมทำบุญกับเราหลายมื้อใดครับมื้อนี้
อ๋อมื้อนี้บ่ได้มาเฮ็ดหลายค่ะ เพราะว่าไอ้มาเฮ็ดบุญนำเรา2,000แล้วก็ฝากให้อันแม่อีหยังก็แม่ตู่บ่500
โอ้แม่
ครับผมครับผม
นั่งนำมานะ
ค่ะค่ะ
โอ้ก็ดีแล้วล่ะครับ
ครับครับครับ
คอยทำคอยหนุนกันไปเรื่อยๆนะครับ
เพราะว่า มันเจ็บหนักมา2 งวด
ครับผมครับผม
คือสิได้ทุนคืนแล้วพี่เนาะ
ก็สิได้ทุนคืน
ครับ
จ้าจ้า
อันนี้กำไรคืองวดนี้เนาะครับเนาะ
จ้าจ้างวดหน้า
ครับครับ
เอาสาธุ
เอาขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับเด้อครับ
จะกลับเลยบ่ครับเดี๋ยวนี้
ค่ะเดี๋ยวว่าสิกลับเลยค่ะ
ครับครับเอาเดิน
เดินทางปลอดภัยเด้อครับเด้อครับ
โชคดีในงานหน้าเนาะค่ะเนาะ
ครับสาธุสาธุครับอันนี้ก็คือบายศรีมือนี้ครับ ที่เป็นเห็นมาถวายปู่ครับเพราะมือนี้เป็นวันพุธครับครับ แล้วก็เป็นวันพระนำครับกับบายศรีสวยสวยพี่น้องครับคันที่ซองหาตัวเลขนี่ตัวเลขวะเนาะพี่น้องเนาะครับ โอ้ มันจะค่ำจักหน่อยเดี๋ยวบ่ใครเห็นพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่ใครเห็น ครับมื้อนี้ก็มาตอนค่ำเนี่ยครับ เอาก็บ่เป็นหยังเนาะครับแนวทาง เอากับ หาเบิ่งน้ำนี่แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปหาแนวทางน้อยจากหลวงพี่ครับเดี๋ยวรอสักพักนะครับแล้วพี่น้องครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมสำหรับน้อยมือนี้นะครับน้อยมือนี้285กับ12ครับ285กับ12ครับอันนี้น้อยมือนี้ครับวันที่19ครับของวันที่19พฤษภาคม2564ครับอันนี้เลขน้อยครับของวัดบูรพารามครับ แนวทางตัวเลขน้อยนะครับเด้อห้าน้อย จังไดพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์เอาเด้อครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับอันนี้คือแนวทางครับแต่มือว่านนี่เขาเด้อครับ มือว่านเขาคือกันครับมือว่านแต่ว่ามือนี้บ่ฮู้ ให้พี่น้องไปวิเคราะห์เอาครับ285 12ครับ ห้าน้อยนะครับห้าน้อยมือนี้ครับ ขอให้พี่น้องโชคดีสุขผู้ทุกคนนะครับเด้อสำหรับน้อยมือนี้ครับ ถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ